อันนี้ติ นี่ติ นี่มันเห็นมีด
แม่น
มันเห็นมีดแหม
เอาเห็น เอาเห็นไหม เขาก็จังซี่
เออ เออ
นี่
เออ บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
แล้วก็แพนเข้าไปหา
จังซี่นะ
เออ
จังซี่นะ
แม่น
ซอยจุ
แซ่บปานหยังล่ะอีสาน
โอ้ ซอยจุแซ่บจังซี่นะ
แซ่บวันพระ
เอ้ย
แซ่บตัว ซอยจุ โอ้ ซอยจุ
ซอยจุ มา มาซอย
โอ้ ลาบซ้ำนี่ ลาบซ้ำนี่ก็เนื้อหลายเลยนี่
เป็นชั่วโมงนั่น
เออ
พอเซาแล้ว มันบ่แซ่บ มันจืด
ซอยเป็นชั่วโมงเลยนี่ดิ
บ่ เราบ่ค่อยไปเฮ็ดหยังกินน่ะ
ซอย
เซาแม่
อ่ะ ซอยจุ เออ เอา เอา โอ้ล่ะ เออ เอาปานนั้นละวะ
ซ้ำใส่บ่
เออ
อีหยังดี
เอาหมดยัง
นี่ซอยอันนี้ไว้
อันรส
ใบมะกรูดนะ
เออ เขาแจ่ม แจ่มกันนะ
ว้าย แจ่มกันจังได๋ ผู้ใดกินใบมะกรูดเล่นเนาะ
จักแล้ว
ตายซื่อ
จะทอดกินอยู่
อุปกรณ์ทอดดี
กินบ่เป็นก็กินอันนี้ เออ ใส่กรอก
มื้อคืนมันทอด
เอานั่นไปอุ่นน่ะเนาะ หมู่แม่ญิงบ่กินนั่นก็กินอันนั้นไป
มันทอด เอาไป ทอดใบ
กินจังได๋แนวแซ่บตัน
โอ้
เออ อ่ะ
แซ่บ แซ่บตัว
มันทอด
แนวแซ่บ
ใบกระท่อมมันจัง
เออ
มันทอดใบ
ทอดใบกระท่อมเนี่ย
จุตัว เออ จุตัว
ทอดใบกระท่อมก็แซ่บ
เออ เอานั่นล่ะวะ เออ ของแซ่บมันเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน โอ้ ข่อยสิจุคือกันล่ะวะ
จุโลด
จุเลยเว้ย ของแซ่บนั่น
ของแซ่บ
ซอยจุ ซอยจุ อีสาน
นี่อีสาน
ของแซ่บอีสาน
อีสานแท้ๆ เนาะ
นี่มันยัง มันบ่แซ่บปานใดตัวนี้ กับโค้งยังแซ่บหลาย
อันนั้น อันลาบคาโคกนี่นะ
เออ
เอ้ย
มันแซ่บดีเนาะ มันแห้งดีหลาย
เขาเอิ้นว่าอันนี้ยังก่อน
มีแหวนแล้วเป็นนี่เรากินอันนี้เด้
เว้ย นี่ นี่ นี่ยังมาหาบ่
เป็นหยัง
มันไว้บ่ดีนี่